สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาแกงเขียดเนาะ แกงเขียดใส่ผักหัวชิไข่แล้วก็บักขาม ทำดิบเนี่ยซุปแน่ แกงเขียดคั่วกับคั่วทำใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องยังบ่แล้วบ่ทั่ว ตอนนี้สิเอาผักลงตอนนี้นะ ผักมีทั้งผักซี่ผักโคมผัก ปลูกธรรมศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา หอมกระเขียด
เออ
อืม พันได้ปรุงแล้วพักลงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามาถ่ายเพิ่นเบิ่งรูปแม่น้องเจม แกงแกง แกงเขียด เขียดอยู่พื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักกำลังลงเขียดกำลังอยู่พื้นเหรอ
เราใส่ผักลงไป
อืม เดี๋ยวบดาค่อยส้มใส่เครื่องปรุงบาดใน ตอนนี้ใส่มะพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง คั่วก็แคบแคบ มากคั่วใหม่สิเฮ็ดคั่วใหม่ ตำข้าวเบื่อตอนนี้
มีข้าวตาลกับมะพริกพี่น้องตำให้มันเข้ากัน
เออมันสิเข้าตาน้องเจม เจียดกินนี่นะ
ตำข้าวเบื่อ
ยังบ่มีครัวพ่อพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ให้กินกับแคบจัง
มองเห็ดอยู่เห็ดกินก็แคบแน่
มาห้ามขึ้นมายังห้าม
ตำข้าวเบื่อแล้วก็เอาปลาแดกแป้งนัวลง
โอ้จิ้ม
อ้าถูกข้าวเบื่อ เฮ้ยเฮ้ย และ ตอนนี้สิมาใส่ปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่ปลาแดกลงไปตองก่อน เพื่อบ่ให้มีก้าง อืม น้องเจมน้องเจม
เจ๊เปิดบังเขียดพี่น้อง
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูเขียดนะ เขียดในถังนั่น
อืมน้องเจมส์สิโซ่เขียดให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ใช่ใช่ใช่อันอันเงียงมึงดูลูกเงียงดูทางเขียดเลย เด้ เขียดเลยเนาะ
ป้าโธ
ไม่ใหญ่ไปหากูดน้องเวนนี่
พุดเขียดหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไล่เติบอยู่พอแล้วแรงอยู่พี่น้อง
หากินธรรมศาสตร์อยู่บ้านนอกบ้านนาอันขะเบือ ตอนนี้สิเอาขะเบือลงก่อนเนาะ
ค่อยๆเนี่ยลูก
น้องเจมน้องเจม
มันสิแตก
ขะเบือลงบาดนี้ อ้าว นี่อีกอย่างหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยผักขะแยงแห้งก่อน
โอ้ผักกะแยงเพิ่นก็ได้
ผักขะแยงแห้ง
แห้งคักแห้งแน่ <laughs> จนมันกรอบเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าตากให้มันแห้ง ตากให้มันแห้ง
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ยังเคี้ยวอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตากให้มันแห้งกรอบๆล้างดีๆสะอาดแล้วมาไหวใส่ แกงหน่อไม้แกงเขียดแกงหยัง
ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงเขียด
ใส่ลงไปบาดนี่นะ เบิ่งเด้อ ไปนวดใส่ก่อนเด้อ
น้องเจมส์ระวังขู่ไพ่ได้ลูกขั้วเฮาแห่งแคบอยู่
เออ เออแซ่บแซ่บแซ่บบาดนี้นะ ต้องห่วง พ่อใหญ่ล่ำติดธุระ ก็เลยเฮ็ด ตามเพิ่น เอามาใส่ถ่ายเพิ่นดูแม่น้องเกม เพิ่นไล่บาดนี้นะ
จากที่เอาข้าวเบื่อลงแล้วพี่น้องเดือดแล้วบัดนี้ ผักกะแยงก็ใส่ลงไปแล้วหอมกุ้มๆ
มันเดือดค่ะค่ะกระโปโทผักกระปุกธรรมศาสตร์ ปลอดสารพิษของพี่น้องเอ้ย คั่วกะแคบแค่เพราะว่าม่างเฮือนสิเฮ็ดใหม่ ก็แอมลังกะซี
คั่วเฮาก็คั่วแบบ
อยู่ไปซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอากึดไว้บาดนี้นะ เดี๋ยวคอยมาเปิดหอมกุ้ม
กึดไว้ให้อันผักมันอันเปื่อยกันเนาะ อืมหอมมาดี นี่ก็กำลังสิค่ำพี่น้องเอ้ย ประมาณหาโมงครึ่งสิเข้าหกโมงแล้วแหละ เฮ็ดกินแลง เนี่ยก็มื้อนี้ก็ได้เมนูเกียง โอ้ยเมนูอัน อิหยังวะลืม แกงเขียดตะนา
เขียดข้างเขียดก็มี
<laughs> เขียดหมู เขียดคาค่ำ
เบอร์เบอร์น้องเกมอย่าไปเห็นลูก เอาใครผมมาเอาหมากอันนี้ออกแล้วบ่ซุย
หึเฮานี่
ไก่กินได้ไหม
มันอันน่ะมันบ่ทันแห้งในเชื้อราดี เขาเลยเอามาตากใหม่
กินละ
เออเบิ่งเบิ่งบักเท้า
เกลือลงบาทนี่ก็สิเข้มพวกบ่จักเว้ย มาบ่บ่ซีมันก็ได้พอแม่พี่น้องเอ้ย
จากที่เอาผ้าปิดไว้ก็มาเปิดอันปรุงรสแบบนี้
รสชาติมันสิเป็นจังใด แซ่บแซ่บแซ่บกึดไว้ก่อนแม่น้องเจม
ปิดไว้อีกรอบสอง
เดี๋ยวคอยปรุง อืมรอบรอบซ้อม มาน้องเจม ตอนนี้มา คนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้คือมืดแท้แม่เจม
อย่างมืดมันคำเลยพี่น้อง <laughs> บ่มืดก็ได้คิดว่า
ป้าโธ่กำลังกำลังกำลังโอ้ยเป็นตะกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโห เขียดบ้านเฮา อยู่บ้านนอกขอกนา
เบิ่งใกล้ๆพ่อพี่น้องหอมสมัยหอมทะลุจอเลยบ่
โอ้ อาหารแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กึดไว้ก่อนปรุงเนาะแม่น้องเจม
ไม่ขึ้นรอบสามเลยนะพี่น้อง
อื
<laughs> โป้งแล้ววันนี้
มเรียบร้อย
รอบสุดท้าย
นี่จะรอบกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มึงคั่วหากันอันนั้นนะพี่น้องเอ้ยคั่วกันยังบ่แล้วใหญ่คั่วใหม่กันเลย
โอ้ยคั่วกะ
มาลุงตุ้งตั้งอยู่นี่
แคบแน่
<laughs> ได้บ่จบบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อคั่วก็ได้ยังเป็นขี้ดินอยู่
ขอโทษหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ให้แม่บ้านเพิ่นถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าบ่มีเวลามื้อนี้ ว่ากำลังเฮ็ดครัวเฮือนไผใหม่พี่น้องเอ้ย ได้ขอขอบใจนำพ่อพี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ตัวคลิปพี่น้อง ไปเยี่ยมไปยามเบิดทุกๆคนพี่น้องเอ้ยไปแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สำบายดี